จุดหกห้า วินาทีลำดับที่สี่คือเลออน สิบหกจุดห้าสี่
เฮ้ย
ฮะศูนย์จุดหนึ่งหรอ
สองเหรอ
ห่าง
ใช่ห่างกันนิดเดียวนิดเดียวเลย
แต่คือพี่ไปอะแข่งมาพี่ไปแม่งไม่เคยได้เลยเหรอโต๊ะ
เออได้ศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ โอ้วันนี้แย่จัง ไม่เปลี่ยนสีด้วย
เปลี่ยนสี
โอ้เปลี่ยนสีนี่ว่าโอ้
พาดวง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 
ไม่ สิบดวงลูกพ่อมันนี่สิ
ตายแล้ว ไปได้ไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว เจ็บจี๊ดเหมือนกันเลย
อุ้ยหายใจไม่ออกอ่ะแป๊บนึง
เละ เละขุด
เฮ้ยได้หนึ่งว่ะเลยได้หนึ่งเลยได้หนึ่งเลยได้หนึ่ง เลยได้หนึ่งดวง เฮ้ยห้าดวง
เฮ้ยไม่ซื้อวะ กูไม่เคยได้ออโต้เลยกูอีกแล้วเกินมากูกับพี่ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวนะยังไม่ได้สักคนเหรอ
เออยังเลย
เฮ้ยพี่ไปได้หนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
มีลุ้นนี่เสือ
เลย
ลุ้นนี่เสือเสือมีลุ้นเลยขอเถอะ
เฮ้ย
หนึ่งดวงเฮ้ยเท่ากันคน
โอเค งั้นเราก็จะจับฉลาก
ในนี้มีบอร์ดสอง
ลุ้น
แล้วก็มีสแตมป์หนึ่งดวงคนที่จับได้สแตมป์หนึ่งดวง ก็จะได้ตั๋วเครื่องบินกลับ
ซ้ายสุดอะสามป่ะ
อ่ะซ้ายสุดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดผมเปิด
พระเจ้าขอร้อง
เฮ้ยใจเย็นดิทุกคน
เจใช่ไหม
พี่เจ
อ่ะ
นะโม
อ่ะเลออน
ภะคะวะโตอะระหะโต
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่ไม้
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
เฮ้ยเฮ้ยกูได้กลับบ้าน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  ทำไมไม่เป็นก้อนผมไม่ยอมผมไม่กลับผมไม่กลับรถไฟไม่กลับเว้ย เอ้ย จริงปะเนี่ย
ไม่ทัน
ทำไมวะ
เละไม่พูดอะไรเลยเหรอเละ
เอาแปะสแตมป์ให้หน่อย
ไม่ได้
แปะ
รถไฟสนุกด้วยพีเจนั่งรถไฟสนุกมากนะเว้ย
เฮ้ยคุณไงมีเวลาในการแบบพักผ่อนไงตั้งสิบสี่ชั่วโมงผมได้นั่งชั่วโมงเดียวผมไม่มีเวลาพักผ่อนด้วย
เจนั่งคุยกันไง
โอ้ยคุณได้ถึงห้องพี่คุณได้ถึงกี่โมงบ้างคุณสุขุมวิท โอ้โหมึงบ้าไม่บอกเนี่ยไม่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  สิบสี่ชั่วโมงกูสนิทกับคนขับ
ก็จะว่า
อุ้ยสวยเนาะสามสามเออดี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 แล้วแล้วแล้วสติ๊กเกอร์โคตรสวยเลยว่ะเต็มหน้าเลยดิ ไม่ต้องตบไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ เละเทะขาดกัน เละเทะขาดกัน
Luca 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 Luca.